ได้ทุกคนตอนนี้นะคะ เราก็จะไป grocery shopping แล้วก็ไปซื้อแอลกอฮอล์เข้าห้องนะทุกคน จริงๆที่ดูไบแอลกอฮอล์ถูกกว่าที่ไทยประมาณ 20%แล้วก็ถ้าสมมติว่าเราแบบอยากประหยัดอย่างเงี้ยทุกคนที่เนี่ยมันก็จะมีซูเปอร์มาร์เก็ตซึ่งไก่แพ็คหนึ่งอะราคาก็จะอยู่ที่ 200 บาท แต่ก็มีวัน 2 ชิ้น ที่นี่ก็มีหมูขายนะคะ วันนี้อะงบประมาณคิดว่าไม่เกิน 500 บาท เราก็จะได้ข้าวมื้อหนึ่งที่ดูไบอะมีท่าจอดเรือยอชต์เยอะมาก โอเคทุกคนตอนนี้เราก็ถึงที่ซื้อไวน์กับแอลกอฮอล์แล้ว จริงๆที่เนี่ยไวน์ถูกมากขวดละ900เอง ที่นี่ทุกอย่างถ้าเป็นเกี่ยวกับพวกแอลกอฮอล์หรือว่าร้านทำผมเนี่ยข้างนอกจะต้องแบบปิดอีกเรื่องหนึ่งที่คนไทยชอบถามว่าน้องครีมที่นี่ไม่มีเอาผาดหรอไม่มีเอาผาดนะคะทุกคนเราจะแต่ว่าเราจะใช้รถเป็นเบนซ์ V-Class เทียบเท่าหรือไม่ก็โตโยต้ามาเจสตี้ ตอนนี้นะคะเราก็กลับมาที่ค่ะนี่จะให้ดูไลฟ์สไตล์ วันนี้ก็แบบชิลอย่างนี้เลยขี่สกูตเตอร์อะไรอย่างเงี้ยพาหมามาด้วยนะนี่คือหมาส่วนตัวนะคะ ที่นี่มีหลายสัญชาติ งานดีส่งมาเยอะแล้ว <laughs> เนี่ยสตาร์บัคแก้วหนึ่งก็แก้วหนึ่งประมาณแก้วละ200แล้วต่างเนาะ200 บาท
280ไม่ต่างจากไทยมาก
ไม่ต่างจากไทย
แพงกว่านิดหนึ่ง
แพงกว่าแค่ 20 บาท
อืม
วันนี้นะคะเราก็สั่งอาหารไทยมาด้วยที่เนี่ยอาหารไทยรสชาติแบบไทย original เพราะเชฟเป็นคนไทยเจ้าของร้านเป็นคนไทย ที่นี่จริงๆอ่ะคนไทยก็พอมีอยู่บ้างนะคะ ทุกคนแบบ5ห้องนอนได้วิวเทพขนาดนี้ตกคืนแล้วประมาณ 25,000 ช่วง low season นะคะ ประมาณ มารีนาฮาร์เบอร์นะคะทุกคนนะ เนี่ยทุกคนก็จะเป็นแบบแนวแบบนี้นะคะ แต่จะบอกก่อนว่ารอบเนี้ยที่ครีมมาขนาดนี้ครีมมากันยาแล้วนะครีมยังรู้สึกว่าแบบมันร้อนมาก เพราะว่าเนี่ยเดี๋ยวปลายเดือนนี้เราจะต้องประกวด Miss Universe UAE รอบ Final ปาร์ตี้ได้ 15 คนสุดท้ายแล้ว ปกติไม่เคยแพ้อากาศหนักนะแต่รอบนี้คือมาแล้วแบบไม่ไหวจริงคือมัน heat ช่วงนี้มันร้อนมาก ถ้าใครจะมาช่วงอากาศเปลี่ยนอะเตรียมยาแก้แพ้อากาศมาด้วยนะคะ แต่ถ้าไม่มีไม่เป็นไรที่นี่มี